สวัสดีครับเพื่อนๆคนบ้าเกมทุกๆคนพบกับผมนนท์ AS Gaming กันอีกครั้งครับและอย่างเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมา solo rank นะครับกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า maloch ในตำแหน่ง roaming support นะครับ เพื่อนในทีมเกมนี้ก็จะมีไฮยาเตะเลน carry นะครับ เอมิลี่เป็น offlane ครับ เลนกลางเป็นซาต้านะครับและ jungle เป็นลินดิสนะครับ ทีมตรงข้ามก็จะมีอเลเตอร์เลนกลางครับอีลินเลน carry ครับยีน่า offlane ครับ นาคอสเป็น jungle ครับและโรมมิ่งเป็นอาดูอินนะครับอาดูอินโรมมิ่งครับเกมนี้ ค่อนข้างจะ CC เยอะกันทีเดียวครับฝั่งตรงข้าม damage ก็จัดจ้านเอาเรื่องกัน น่าจะเล่นยากนะครับเกมนี้ เพราะทีมของผมมีแต่ตัวบางๆทั้งนั้นเลยครับไม่มีตัวยืนค้ำให้เลย
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ ROV
ซึ่งผมก็จะออกเป็น damage ล้วนนะครับตัวก็บางเหมือนกันแต่เน้น damage แรงๆนะครับ เน้นทำจังหวะให้เพื่อนครับของที่จะออกในเกมนี้นะครับของ roam สาย damage แบบกดสร้างโล่นะครับ2รองเท้ากันสถานะครับ3 ring damage ด้วยดาบแดงครับชิ้นที่4ไว้กันตายนิดหน่อยด้วยเคียวนะครับ ชิ้นที่5เป็นดาบแดงอีกเล่มนะครับชิ้นที่6เป็นเกาะเกิดนะครับแต่ไม่รู้จะได้ออกแค่ไหนออกครบหรือเปล่า เพราะว่าเกมมัน ต้องใช้เงินเยอะมากนะครับออกครบทุกชิ้นพอดาบแดง2เล่มก็เกือบ 6,000 โกไปแล้วนะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมในคลิปเต็มพร้อมๆกันได้เลยนะครับยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขอบคุณครับ
First blood. You have been defeated. An ally has been defeated.
ความโกลาหล คือพลังที่แท้จริง เข้ามาเลย
Pierce the veil.
ตายซะ
ถอย Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated.
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
Dragon has been defeated.
ข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
Double kill.
ระวังพุ่มไม้ด้วยสุดยอด
หายไปซะ
You have defeated an enemy. ประกบดาบ An ally has been defeated.
ถอย
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความ ผู้ที่แข็งแกร่ง ที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
Slayer has been defeated.
เข้ามาเลย
Ultimate.
เผ่าข้าคืออบิส
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้ม
ต้องการกำลังเสริมพุ่มไม้ด้วย
นี่
An enemy has been defeated. Shut down.
เข้ามาเลย
Double kill.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
Your team has destroyed a tower.
หายไปซะ
Nice assisting.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
นำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
Ultimate!
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย เข้ามาเลย
Shut down!
ขอโทษด้วย
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
Ultimate!
เข้ามาเลย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Ultimate!
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
Slayer has been defeated.
ผู้พิชิต ตายซะ
Onslaught!
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่เป็นไปไม่ได้
Shut down!
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ข้าคือหายนะของพวกเจ้า
Shut down!
Defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Double kill!
Nice assist.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Ultimate! Your team has destroyed a tower.
ถอย
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้ ตายซะ เข้ามาเลย
Holy Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated.
ความโกลาหล คือพลังที่แท้จริง ความเจ็บปวดของเจ้า
An enemy has been defeated.
จะเป็นพลังให้แก่ข้า
Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
ตายซะ เข้ามาเลย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Ultimate. An enemy has been defeated. Shut down.
หายไปซะ
Hey.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Ultimate. Enemy double kill.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังระวัง
Your team has destroyed a tower.
Dark Slayer ให้ที ถอย ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
An enemy has been defeated.
Finally over.
Dark Slayer has been defeated.
ข้าคือผู้พิชิต
รวมตัวเตรียมบวก
วันนี้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
ถอย
Dominating. Ultimate. Legendary.
หายไปซะ
You have defeated.
ครับก็จบลงแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ เกมนี้ก็ ขึ้นไปอีก1ดาวนะครับ ผมก็ได้อันดับ2ครับ ด้วยสกอร์ 12.2 ครับ MVP เกมนี้ก็เป็นลินดิตนะครับ ลินดิตได้ MVP ไป ผมก็ได้เป็นรางวัล fighter เหรียญทองนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ลากันแค่นี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ